สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับโดยผมนายเพชรอ้วนครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมา ยกยอยกสะดุ้งครับ ไม้เฮากะหนาท่อครับพี่น้อง มาจอบเบิ่งปลาครับ ไปครับพี่น้องครับไปลุ้นไปเชียร์ ไปชมกันเลยครับเยี่ยมครับไปเลยครับไปเลย ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เข็งพี่น้องปลาเข็ง ช็อตเด็ดครับพี่น้องช็อตเด็ดครับ โอ้ย มีจักตัว ปลาเข็งแก็บมาแล้วปลาเข็งแก็บ เข็งแก็บปลาเข็งแก็บพี่น้อง ปลาเข็งแก็บครับพี่น้องปลาเข็งแก็บ มาครับพี่น้อง ลุ้นกันครับเอ้าปลาขาวเอ้า เอ้าปลาขาว โอ้ยปลาขาวน้อยสองตัว มามามา มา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  ขาวน้อยสองตัวครับพี่น้อง ขาวน้อยสองตัวครับ ใส่มีแต่ปลาขาวน้อยบ่ มาเด้อมาเด้อ ลุ้นกันเด้อพี่น้อง เอ้าติดแล้ว ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อย น้อยคักน้อยเนี่ย <laughs> ปลาขาวน้อย ดึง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  โอ้ยถือปลากระเดิดอยู่บ่ ลงมาจ้ะ ปลากระเดือดปลากระเดือดทะเลบ่อนนี่
ไม่ป่ายังปลาเข็งหรอ
นี่ปลาเข็งตัวหนึ่งปลาขาวตัวหนึ่ง มาถือท่อน คำถิ่มละล่าได้นี่ นั่น นี่ยังมาถือกอันนี้ ดึงบ่ดึงดึงบ่ โอ้ย จักมีด
นี่ที่บ่เพชร
บ่หาก็ยก3 บาทหนึ่ง กระดุ้งกระขาดขาด ไม่ได้ฝูงจักเทือเว้ย ไว้หละไว้หละ เดี๋ยวค่อยสิขึ้นไปเอาดอก มาพี่น้องมามามา มาพี่น้อง มันไปไสเบิดป่ามันขึ้นมันไปไสเบิดมันลงเบิดหรอบ่ พี่น้องมาลุ้นกันครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ลุ้นต่อครับพี่น้องดึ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 ง ดึงดึงโอ้ไม่มีอะไรเลย เป็นจังไดครับพี่น้องเป็นจังไดครับพี่น้อง ลุ้นกันครับพี่น้องครับ ลุ้นกันครับ มีป่ายังมาถือบ่ดอ เด้อมาเด้อมาเด้อมาถือเด้อ พี่น้องครับช่องอีสานพาไปเบิ่งครับ ผมก็ขอขอบคุณครับในการติดตามรับชมนะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมาหลายๆคลิปเนาะครับพี่น้องครับ จนมาฮอดมื้อนี้ครับช่องก็ได้ผ่านการตรวจสอบของ YouTube แล้วครับ ครับพี่น้อง จังได๋ผมก็ขอฝากเนาะครับพี่น้องครับขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะครับใต้คลิปที่ผมเฮ็ดอยู่นี่นะครับตัวหนังสือสีแดงๆนะครับพี่น้องครับกดปิ้งเทื่อนึงก็เป็นการติดตามแล้วครับแล้วก็กดกระดิ่งอีกรอบนึงครับ ครับมื้อนี้ช่องอีสานพาไปเบิ่งครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้อง